ดู ปลานิลล้วนๆเลยครับ ไซส์ 3 นิ้วกว่าๆ 4 นิ้วก็มีครับ นี่ครับ เด้อพี่น้อง นี่ครับ very good นะครับ very good ครับ นี่ครับ วันนี้อุ๊ชิตับมาบุกดงพงไพร มาดูลอบที่อุ๊ชิตับใส่ไว้ มาดูซิว่าจะได้ปลาอะไร ใครอยากได้ก็มาเอาไป จะแบ่งให้ เอาไปทำกับข้าว เอาไปทานมื้อเย็น หรือจะไปทานมื้อเช้า ใครอยากได้ก็รีบมาเอา เย่ เย่ โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อุ๊ชิตับมากู้ลอบคอนโดครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บุกดงพงไพรนะครับ ใครอยากกินปลาก็มาเอาที่บ้านอุ๊ชิตับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ อุ้ย เดี๋ยวกำลังบุกดงพงไพรครับพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ครับ ระวังให้ดีครับ ตอแตนมันเยอะ <laughs> ตอแตนมันเยอะมากครับ กลัวอย่างเดียวนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ตอกระแตนครับ ถ้ามันรุมเราขึ้นมานี่ น็อก มีแต่น็อกกันน็อกครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ อุ้ย โอ้ย มาดูสิว่าจะมีไหมครับ ผมดักหลายวันอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย เหมือนมีปลาตายในลอบครับ เหมือนมีปลาลอย นั่นครับ ขาวๆ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นใบไม้ นู่นครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูครับ นู่นครับ นั่นนะ ขาวๆ ตัวนี้ครับ ผมดูข้างบนเหมือนมีปลาตาย ไม่รู้จะใช่หรือจะจริงไหม ต้องลงไปดูว่านั้นมันคืออะไร เดี๋ยวจะเอามันมาเอาออกไป เย่ <laughs> ท่านผู้ชม อุ๊ชิตับนี้บ้าๆ บอๆ นะครับ <laughs> สายลอบดักปลาก็มาหัดแรพมั่วๆ นะครับ ไม่ใช่มือโปร ไม่ใช่มือเซียนนะครับ ก็คือแรพมั่วๆ ครับ ตามสไตล์ <laughs> บ้าๆ บอๆ ครับ หัดนะครับ ก็อุ๊ชิตับก็ชื่นชอบในเรื่องของเพลงแรพอยู่แล้วครับ อุ้ย ปลานิลฝูงครับ เปิด อุ้ย ลอยเห็นปากเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ถ้ามือสไนเปอร์มานะ เห็นไหม ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าพี่น้อง นู่นครับ นู่นนะครับ นั่นมันขึ้นเห็นไหมนะ เอ้ย ฝูงปลานิลเลยพี่น้องเอ้ย ปื๊ด ดูครับ นี่ขึ้นตรงนี้ ปื๊ด อุ้ย อุ๊ชิตับต้อง หาลอบมาใส่แล้วพี่น้องนี่นะครับเดี๋ยว จะทำลอบมาใส่ดีกว่าครับเป็นลอบจมลอบน้ำลึก นะครับ อุ้ยปลานิลเยอะมากโอเคพี่น้องเดี๋ยวจับจะตั้งกล้องกันครับ เอามาลุ้นกันท่านผู้ชมหมานบ่หมาน ปลานกเขา ปลาหมอ โอ้ ชม พอมีตัวครับพอมีตัวครับ โอ้ พอมีตัวครับพอมีตัวครับ ปลานิลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเทกันพี่น้อง หนักไม้นี่ก็ ปลานิลแล้วครับอู้ปลาหมอเข้าตายหมดเลยครับ ปลาหมอเขาอย่างเยอะครับนะ ปลาหมอทำไมใจเสาะมากครับ โอ้ โอ้ ได้ครับ ได้ครับ ได้พี่น้อง ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายปลาพี่น้อง เด้อครับ โอ้ย โอ้ย กล้องผมจะตกน้ำแล้วครับ โอ้ย ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย เอาเดินนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายปลาครับตรงนั้นครับ เฮ้ย น้อง โอ้ย เต่าด้วยพี่น้อง มีเต่าด้วยครับ ปล่อยมัน เอาปลานิล เอาปลานิลพี่น้อง โอ้ย ปลาหมอ ได้ครับ โอ้ย นี่ครับ ปลานิลครับพี่น้อง ดำเมี่ยมเลยครับ ปลานิลที่นี่ นะครับ ครับสวยๆครับ ใส่ ตากเกลือทอดนี่ครับ คลุกเกลือแล้วก็ ตากแห้งครับพี่น้องโอ้ย มีเตาอีกพี่น้องนี่ครับ เตาครับปล่อยมันไปนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเป็น ร้อยตัวแล้วมั้งนี่นะ นี่ ตากแห้ง ปลาหมอทำไมมันตายเร็วเท่าปลาหมอเนี่ย ปลาหมอน่าจะอึด ปลาหมอใจเสาะมากพี่น้อง โอ้ปลาหมอตั้งหลายตัว ตายเองแม่งเลยพี่น้องนี่ครับ ปลาหมอ นี่ครับหมดแล้ว โอ้ ได้อยู่ครับน่าจะประมาณ รวมๆ2 กิโลน่าจะได้ ครับพี่น้อง ภารกิจนี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วพี่น้องนี่ครับ ย้ายมาดูปลาครับ ปลาไซแดดครับไซแดด จะเห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ เด้อพี่น้อง ปลาแดด นี่ครับ ทำปลาแดดนี่เจ็บนักเลยพี่น้องเอ้ยดู นี่ครับผม ทำปลาแดดเดียว ครับนี่ครับ เนี่ย ดู ปลานิลล้วนๆเลยครับ ใส่ 3 นิ้วกว่าๆ 4 นิ้วก็มีครับ นี่ครับ เด้อพี่น้อง นี่ครับ very good นะครับ very good ครับ นี่ครับ นี่ใส่ตัวสวยๆ นี่ครับ ทำปลาแดดครับ ปลาแดดเดียวทอด สามตัว 10 บาท สามตัว 15 บาทนี่ ขายสบายๆ เลยพี่น้อง นะครับ นี่ อู้ เอ้า ตกไปตัวหนึ่ง พี่น้อง นะครับ ก็ ภารกิจนี้เสร็จสิ้น อุ๊ชิตับได้ปลาไม่รู้สึกเบิกบานหัวใจ จะได้ปลา จะได้เอาไปให้แม่กินอยู่ที่บ้าน ท่านคงจะภูมิใจ ถึงปลาจะตัวไม่ใหญ่ แต่รู้สึกได้ คงได้กินหลายวันไป เย่ เย่ ประหยัดต้นทุนในครัวเรือนครับ นี่ครับ อุ๊ชิตับมากู้ลอบคอนโดครับวันนี้ครับ นี่พี่น้อง 2 กิโลกว่าๆ 3 กิโลประมาณนี้ครับ พอได้ตัวครับ นี่ครับ หาอยู่หากินวิถีชีวิตบ้านๆ นะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมากดติดตาม กด Subscribe กดให้กำลังใจอุ๊ชิตับด้วยนะครับ ก็นี่แหละครับ มากู้ลอบบ้าๆ บอๆ ตามสไตล์อุ๊ชิตับนี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้อง ใครชอบก็กดติดตามไว้ด้วยเด้อ เพื่อจะได้ดูคลิปต่อๆ ไปทุกๆ วัน อันนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของอุ๊ชิตับอย่างสุขสันต์ อุ๊ชิตับจะลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมทุกๆ วัน <laughs> ไปต่อไม่ไหวพี่น้อง โอเคครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับผม <laughs> อาจาอาจาปาจึ้ย very good.